สวัสดีค่ะ วันนี้มีความยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ พาคุณลูกค้าเข้ามาชมบ้านใหม่ของเรานะคะ หลังนี้เป็นบ้านแฝดมือหนึ่งค่ะ ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์พร้อมเข้าอยู่นะคะ พิกัดใจกลางเมืองตราดเลยค่ะ การเดินทางไปมาสะดวกนะคะ ใกล้โรงเรียนตราดตระการคุณค่ะ เนื้อที่ดิน 30 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยรวมกว่า 100 ตารางเมตรนะคะ ชุดนี้ของเรามีทั้งหมด 4 หลังค่ะ มีเจ้าของจับจองเข้าอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว 2 หลังนะคะ ตอนนี้เหลือ 2 หลังสุดท้ายแล้ว ทุกหลังก็จะตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ให้คุณลูกค้าได้หิ้วกระเป๋าพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับหลังนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1.99 ล้านบาทค่ะ มาที่ห้องแรกนะคะ เป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะ สามารถจัดเป็นมุมรับแขก มุมพักผ่อนส่วนตัวได้เลยนะคะ สำหรับคุณลูกค้านะคะที่ต้องการยื่นขอสินเชื่อนะคะ เราก็มีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลคุณลูกค้าตั้งแต่ขั้นตอนการจัดเตรียมเอกสาร ขั้นตอนการยื่นกู้จนได้เป็นเจ้าของบ้านเลยนะคะ มาที่ห้องแรกนะคะ เป็นห้องนอนห้องที่1ค่ะ ค่ะ มีเฟอร์นิเจอร์ครบนะคะ โต๊ะตู้เตียงค่ะ ห้องนอนที่2ค่ะ สำหรับทุกหลังนะคะ เราแถมเครื่องปรับอากาศ2ตัวนะคะ ค่ะ ห้องนี้ค่ะ จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ สำหรับบ้านไซส์ขนาดนี้นะคะ 30 ตารางวา สามารถจัดวางองค์ประกอบได้ลงตัวมีถึง2ห้องน้ำเนี่ย ถือว่ามีการจัดวางที่ดีเลยทีเดียวนะคะ แสงส่องถึงทุกห้องเนี่ยนะคะ โปร่งโล่งเลย มาที่ส่วน หลังบ้านนะคะ ก็ห้องครัวค่ะ มีเตาแก๊สชนิดฝังในเคาน์เตอร์นะคะ ซิงค์ล้างจานค่ะ ห้องน้ำห้องที่2ค่ะ ค่ะ ทุกหลังนะคะ มีแท้งน้ำ มีปั๊มน้ำให้นะคะ ทุกหลังเลยนะคะ หลังบ้านเห็นไหมคะ ไม่ได้อยู่ในชุมชนแออัดเลยนะคะ ค่ะ มาดูรอบๆบ้านกันค่ะ ค่ะ มาต่อที่หน้าบ้านนะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ 4.5 เมตรค่ะ สามารถจอดรถยนต์ได้สบายๆเลยนะคะ 1 คันนะคะ ถนนหน้าบ้านเป็นถนนคอนกรีตค่ะ ลูกค้าสังเกตนะคะ ด้านซ้ายด้านขวา ไม่ได้อยู่ในชุมชนแออัดเลยนะคะ มี ความเป็นส่วนตัวสูงเลย เห็นไหมคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจเข้าเยี่ยมชมโครงการสามารถนัดหมายล่วงหน้าได้ทุกวันค่ะ